สวัสดีแฟนบอลผู้ฟังและผู้ชมทุกคนในเช้าวันที่ 3 ตุลาคมครับ คลิปนี้เราจะไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนในรายการที่น่าสนใจว่าคู่ไหนเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง มาเริ่มกันที่การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมที่ 2 ที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะทางบาเยิร์นมิวนิกไป1-0 จากการทำประตูของจอห์นดูลัน ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะทางโบโลญญาไป2-0 จากการทำประตูของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ อาเบไลซิกเปิดบ้านแพ้กับทางจูเวนตุสไป2-3 ทางฝั่งของไลซิกทำไป2ประตูจากเบนจามินเซสโกส่วนทางฝั่งของยูเว่นั้นเป็น2ประตูของดูวานวลาโฮวิชและก็ฟรานเซสโกคอนไซเซา ริวเปิดบ้านชนะทางเรอัลมาดริดไป1-0 จากลูกจุดโทษของทางโจนาธานเดวิด เบนฟิก้าเปิดบ้านชนะทางแอตเลติโกมาดริดไป4-0 เดนาโมซาเกร็บเปิดบ้านเสมอกับโมนาโกไป2-2 คิโรนาเปิดบ้านแพ้กับทางเฟเยนูร์ดไป2-3 ชาคตาโดเนตเปิดบ้านแพ้กับทางอตาลันตาไป0-3 สตอมกราซเปิดบ้านแพ้กับทางคลับบรูชไป0-1 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับ 1 ถึงอันดับ 7 มี 6 คะแนนเท่ากันได้แก่ทางดอร์ทมุนด์ แบรส เบนฟิก้า เลเวอร์คูเซน ลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า และก็ยูเวนตุส ส่วนอันดับที่ 8 ครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีอยู่ 4 คะแนน มาต่อกันที่การแข่งขันยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเกมที่ 1 ครับที่ทางอิสตันบูลบูยูเซกเปิดบ้านแพ้กับทางลาปิดเวียนนาไป1-2 วิกตอเรียกิมมาไลส์เปิดบ้านชนะทางเยลเซ่ไป3-1 ซึ่งทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้เกมแรกครับ2ทีมที่ชนะขึ้นไปรั้งอันดับ 1 และอันดับที่ 2 โดยที่เป็นทางวิกตอเรียกิมมาไลส์ที่รั้งเป็นอันดับ 1 จากผลต่างที่ 2 ลูกขณะที่ลาปิดเวียนนานั้นรั้งเป็นอันดับที่ 2 กับผลต่างที่ 1 ลูกครับ มาต่อกันที่การแข่งขันแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ 8 ที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านชนะสวอนซีซิตี้ไป1-0 เปรสตันนอร์ทเอ็นเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดไป3-0 สโต๊กซิตี้เปิดบ้านชนะพอร์ตมัธไป6-1 บริสตอลซิตี้เปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป0-0 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้ครับอันดับ 1 ยังเป็นซันเดอร์แลนด์มีอยู่ 18 คะแนนอันดับที่ 2 เบอร์ลี่ 17 คะแนนอันดับที่ 3 เชฟยูมี 16 คะแนนอันดับที่ 4 เวสต์บรอมวิชมี 16 คะแนนอันดับที่ 5 ลีดยูไนเต็ดมีอยู่ 15 คะแนนอันดับที่ 6 แบล็กเบิร์นโรเวอร์มีอยู่ 15 คะแนนและอันดับที่ 7 มิดเดิลสโบรมีอยู่ 14 คะแนน ส่วนตารางในโซนท้ายนั้นอันดับที่ 22 เป็นควีนพาร์คเรนเจอร์มี 7 คะแนน อันดับที่ 23 เป็นพอร์ตมัธมีอยู่ 4 คะแนนและอันดับที่ 24 เป็นคาร์ดิฟซิตี้มีอยู่ 4 คะแนนเท่ากันครับ มาต่อกันที่การแข่งขัน AFC Champions League Elite เกมที่ 2 ที่ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านชนะทางวูซานวุนไดไป 4-0 วิสเซลโกเบเปิดบ้านชนะซานตงไทซานไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้วิสเซลโกเบขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 มี 4 คะแนน โยโกฮาม่าเอฟมารินอสหลังอยู่อันดับที่ 6 มี 3 คะแนน มาต่อกันที่การแข่งขัน AFC คัพเกมที่ 2 ที่ทางนำดินเปิดบ้านเสมอกับทางแบงคอกยูไนเต็ดไป 0-0 แชมปิเนสโลเวอร์เปิดบ้านชนะลีแมนไป 3-1 นาซาฟกาชิเปิดบ้านชนะทางชาบับอัลอาลีไป 2-1 อัลทาวอนเปิดบ้านแพ้ทางอัลกุวะไป 1-2 ซึ่งจากผลการแข่งขันดังกล่าวครับผลงานในกลุ่ม G ของตัวแทนจากประเทศไทยอย่างแบงคอกนั้นทำให้แบงคอกยูไนเต็ดยังคงรั้งอยู่อันดับที่ 1 มี 4 คะแนนนำดิน FC อยู่อันดับที่ 2 มี 4 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 3 เทมปิเนสโลเวอร์มีอยู่ 3 คะแนน อันดับที่ 4 ลีแมนยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่การแข่งขันเจลีกเกมตกค้างเกมที่ 29 ที่ทางเซเรโซโอซาก้าเปิดบ้านชนะทางกัมบะโอซาก้าไป 1-0 ทำให้ณตอนนี้ทางกัมบะโอซาก้าขึ้นมารั้งอันดับที่ 5 มี 50 คะแนน ขณะที่ทางเซเรโซโอซาก้านั้นอยู่อันดับที่ 9 มี 45 คะแนน และนี่คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอให้เป็นเช้าที่สดใสโชคดีกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนขอบคุณครับ